สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำสามชั้นต้มผัดพริกเหลืองค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้โหเมนูเด็ดมาอีกแล้วค่ะอ่ะ เครื่องปรุงและก็วัตถุดิบที่พี่การได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบแบบง่ายๆ อะไรที่มีอยู่ในครัวก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ก็มีค่ะ หมูนะ เอ่อ หมูสามชั้นต้มนะคะ พี่การได้หั่นบางๆนะคะ ประมาณ ห้าร้อยกรัมค่ะ ต่อมานะคะ วันนี้พี่การใช้มะเขือพวงจากสวนของพี่การเองนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ใบมะกรูดฉีกนะคะ ประมาณสักสิบใบนะคะ ตามด้วยนะคะ พริกเหลืองนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า เม็ดนะคะ เราหั่นเล็กๆก่อนเดี๋ยวตำง่ายๆนะคะ วันนี้พี่การใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ ประมาณสามหัวค่ะ ตามด้วยนะคะ ซอสหอยนางรมนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็นะคะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนชาค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อ่า เราจะตัดด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผงปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เครื่องปรุงและก็วัตถุดิบนะคะ สำหรับที่จะทำสามชั้นต้มผัดพริกเหลืองของเราก็มีเพียงแค่นี้เองค่ะ อ่า เดี๋ยวเราก็จัดการตำพริกกันก่อนเลยนะคะ อ่า วันนี้มีพริกเหลืองนะคะ กับกระเทียมต้องตำให้แหลกก่อน พี่การได้หั่นเล็กๆนะคะ เวลาตำจะได้ตำง่าย เราก็เอากระเทียมไทยของเราโขลกก่อนเลยค่ะ พอโขลกใกล้แหลกแล้วเราก็ใส่พริกเหลืองของเราลงไปนะคะ เขาบอกว่ากระเทียมไทยเวลาทำกับข้าวนี่จะหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ พี่การก็เลยจัดเต็มเลย เอาพริกเหลืองใส่ลงไปโขลกให้ละเอียดนะคะ จะใช้เวลาโขลกนานหน่อยเพราะโคกของพี่การเล็ก วันนี้พี่การมาทำอาหารที่สวน ก็จะเป็นบรรยากาศแบบบ้านๆแบบนี้แหละค่ะ จะแหลกประมาณนี้นะคะ อ่า ต่อมาค่ะ เอากระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะ สัก สามสี่ ช้อนโต๊ะค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็เอาพริกที่เราโขลกไว้นะคะ ลงผัดนะคะ เราก็จะผัดพริกของเราให้สุกเหลืองหอมนะคะ จะสังเกตดูนะคะ เหลืองทั้งกระทะเลยเนี่ย พริกเหลืองจริงๆ ผัดต่อไปเรื่อยๆนะคะ เราจะให้กระเทียมเขาสุกด้วยจะได้ เอ่อ กลิ่นพริกและกลิ่นกระเทียมก็จะได้เข้ากันไม่เหม็นเขียว เราก็ใส่เลยค่ะ หมูสามชั้นนะคะ ที่เราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ใส่ลงไปเลยค่ะ จัดการผัดนะคะ อ่า น้ำ เอ่อ แล้วก็เอาน้ำเปล่าเนี่ยค่ะ ใส่ไปในครกนะ คั่วๆนิดนึงนะคะ อ่า แล้วเราก็เทใส่ลงไปในกระทะด้วย อ่า เขาบอกว่าความอร่อยมันอยู่ตรงนี้ อืม จัดการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราก็รอนะคะ หมูให้เขาเซ็ตตัวนิดนึง แล้วก็น้ำพริกแกงก็จะได้เข้าเนื้อ รอสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็ปรุงเลยค่ะ น้ำมันหอยหรือซอสหอยนางรมนี่เองนะคะ อ่า ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ ตามด้วยนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ใส่ไปค่ะ จัดการนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆลองชิมดูก่อนนะคะ เอารสที่เราชอบ อืม แต่เค็มน้อยไป เราก็ใส่เพิ่มนะคะ อ่า ชอบหวานนิดนึง เราก็ใส่น้ำตาลเพิ่มลงไปนะคะ เครื่องปรุงนี่เราสามารถเพิ่มหรือลดปริมาณได้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย เอารสที่เราชอบ เมื่อเราถูกใจได้ที่เราก็ใส่มะเขือพวงของเราลงไปเลยค่ะ พี่การกลัวไม่สุกนะคะ ก็แบบว่า เอ่อ เอากบไว้นิดนึง อ่า เพราะว่าถ้ามะเขือพวงไม่สุกเนี่ย เวลาเราผัดนะ เราใส่จานเดี๋ยวเขาจะดำ อืม ไม่น่าทาน รอให้เขาสุกสักครู่นะคะ พอมะเขือพวงนะ สุกได้ที่เดี๋ยวเราก็จะใส่ เอ่อ ใบมะกรูดฉีกเป็นขั้นตอนสุดท้าย ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็จะทานแบบ เอ่อ หมูสามชั้น คู่กับมะเขือพวงแบบกรุบกรุบ อืม มะเขือพวงเนี่ยอร่อยดีและมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆขา แล้วก็เป็นมะเขือพวงจากสวนของพี่การด้วย อืม รับรองปลอดสารพิษ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ อ่า เราก็ใส่เลยค่ะ ใบมะกรูดฉีกนะคะ อืม ก็จะได้กลิ่นใบมะกรูดแบบหอมๆ เขาเรียกว่ากลิ่นหอมชวนหิว ผัดอีกสักครู่นะคะ อ่า ว้าว น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ เห็นแล้วท้องร้องเลย อื้อหือ แบบจัดเต็มถึงเครื่อง เสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็ปิดไฟนะคะ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ มะเขือพวงแบบกรุบๆ หอมกลิ่นใบมะกรูดด้วย โอ้โห น่าทานสุดๆนะคะเพื่อนๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ สามชั้นต้มผัดพริกเหลืองของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ